เรามากันที่ฟุตบอลลีกาสองเยอรมันกันบ้างนะฮะ คู่นี้น่าสนใจเลยครับ แข่งขันในเวลา ห้าทุ่มครึ่งนะฮะโฮสไตน์คิวครับ เปิดบ้านพบกับดินาโมเดรสเดนนะภาพรวมๆ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะฮะโฮสไตน์คิวได้เปรียบ ก็ต้องชนะเท่านั้นนะฮะโฮสไตน์คิวอยู่อันดับ สิบสอง ฮะ พวกเขามี สามสิบเก้า แต้ม ก็เหนือโซนตกชั้น แปด แต้ม โซนตกชั้นเขาแข่งมาแล้วเหลืออีกสองนัดเอง เพราะฉะนั้นโฮสไตน์คิวจะไม่ตกชั้น โดยทันทีแน่นะฮะ และยังอยู่เหนือโซนสีส้มก็คือโซนเพย์ออฟ หก แต้มฮะเขาแข่งไปแล้วก็คือคาซาลู และลูกได้เสียดีกว่าคาซาลู สิบ ลูก นั่นหมายความว่าโฮสไตน์คิวจะเล่นเพย์ออฟถ้าเกิดแพ้ทั้งหมด แล้วก็คาซาลูชนะทั้งหมด ซึ่งดูแล้ว โอ้โห โอกาส เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วฮะที่จะตกชั้น เพราะฉะนั้นพูดง่ายๆก็คือโฮสไตน์คิวลอยตัวไปแล้ว เนี่ยฮะทำไมพวกเขาถึง สามนัดเนี่ยได้แค่แต้มเดียวนะฮะ แล้วโดนยิงไป โอ้โห ซีซั่นนี้โดนละ ห้าสิบเอ็ด ประตูจาก สามสิบเอ็ด เกม ล่าสุดเล่นในบ้านยังแพ้เวเฮนสบายนะฮะ หนึ่งประตูต่อสอง เพราะฉะนั้นทุกอย่างครับชี้ไปที่เดสเดน ทีมบวยบอลหนีตายครับ เดสเดนต้องชนะ สามนัดรวดหรือชนะสองเสมอหนึ่งนะครับ แล้วดูว่าพอไหมฮะ พอนี่คือรอดตายเลยไหม หรือจะเล่นเพย์ออฟ ความจริงกระจังอยู่ที่เดสเดนครับน้าแมวมองถึงว่าเดสเดนจะบุกชนะด้วยซ้ำครับ คู่นี้ครับ กระโดดใส่เดสเดนเต็มโตเป็นทีเด็ดเลยครับผม